สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพลายน้อย พลายน้อยนะครับ พลายน้อยนะครับ ดูดิครับ ช้างสวย มีควานนะครับ คุณกรณ์นะครับ ผู้ดูแลพลายน้อยนะครับ ก็สวยนะครับ เชือกนี้ เป็นช้างที่สวยมากนะครับ หุ่นดีมากนะครับ หางก็ยาวนะครับ ดูแลหางดีนะครับ เชือกนี้ บางเชือกก็ดูแลหางไม่ดีครับ หางหายหมดนะครับ บางทีก็ฟาดครับ บางทีก็บางตัวก็ดึงหางตัวเองก็มีนะครับ พอดีจะมีแมงเล็กๆนะครับ เป็นแมงเหาช้างนะครับ เล็กๆนะครับ จะชอบกัดกินตรงหางช้างนะครับผม เพราะว่าจะซ่อนตัวได้ดีมากนะตรงหาง นี่นะฮะ ก็พลายน้อยนะครับ ควานก็กำลังจะเอาช้างนี่ไปอาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไปไหน นี่ฮะ สวยมากนะครับ เราก็จะถอยดูครับ โอ้โห เหยียบงาช้างขึ้นเลยนะครับ ดูดิครับ งายาวมากนะครับ เชือกนี้ ดูนะฮะ ตาด้วย ตาด้วยมาตา โอ้โห งาสวยมาก ดูดิครับ พลายน้อยนะครับ วันนี้สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผม พลายน้อยก็ลงไป สงสัยคงจะไปเล่นน้ำแล้วมั้งครับ วันนี้ อีกแล้วนะครับ ก็ช้างชายน้อยเป็นช้างแหย่งนะครับผม ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำครับ ก็ใส่แหย่ง รอนักท่องเที่ยวนะครับผม ตกเย็นก็เอาเข้านอน เข้าที่พักนะครับ ก็เอายาให้ช้าง กิจวันช้างก็พลายน้อยก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นช้างแหย่งนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยว ก็มีบ้างนะครับ มาโชว์มาให้นักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารมาจับงงจับงานนะครับ เชือกนี้ ก็เป็นช้างที่ฉลาดอยู่นะครับผม เป็นช้างโชว์มาก่อนนะครับ ดูดิครับ สุดยอดเลย นี่นะฮะ เนี่ยคุณกรณ์นะครับ ผู้ดูแลพลายน้อย สวยมากเลยนะครับ เชือกนี้ อาบน้ำเองด้วยนะครับ ดูนะครับ ได้อายุ ได้
จังเลย
บอบรรยากาศแล้วกันช่วงเนี้ย <laughs> โอ้โห เนี่ยคุณกรณ์นะครับผู้ดูแล ช้างสวยช้างสวยอาบน้ำนะครับวันนี้ สวยมากนะครับเชือกนี้ ผิวพรรณก็สวยนะครับ ควานก็เรียกไปละ
มาเลย เฮ้ย ไว้ เร็ว เร็ว
<laughs> มีงอนด้วยมีงอนด้วย งอนควานหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยจะงอนนะครับผม
เบ้เน่เบ้ เบ้ เบ้เบ้ น่าเพ่เอ้า เพ่ ไป ไป
พลายน้อย
จะเขาลอกไม่อะไร บน นี่ครับลองครับดีๆครับต้องเอาไปครับครับ ดูมันจะออกครับดูขาเลย บนบน บน
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยว เดินไปเดิน เออ เดินเดิน
งายาวครับเชือกนี้ใหญ่ด้วยนะครับสวย หางก็ดูแลดีนะครับเชือกนี้ ผิวพรรณสวยหน้าตาสวยนะครับหล่อมากนะครับ
บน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  บนบน
โอ้โหดูครับสวยมากเลยครับผิวเขาดูงาเขาครับ แบบโค้งยาวแบบเท่าๆกันเลยนะครับ นี่นะดู อันนี้ถ้าไม่ตัดก็จะอาจจะโค้งเข้าหากันได้แล้วนะครับ ไขว้กันแล้วครับผม
เดี๋ยวเว้น
เชือกนี้เป็นดาราที่แม่สานี่ก็
พูด
ถ่ายรูป ถ่ายแบบได้นะครับเชือกนี้ แต่ไม่เคยเอาไปถ่ายแบบข้างนอกนะครับ ถ้าอยากมาถ่ายแบบกับพลายน้อยก็ต้องมาถ่ายที่ปางเราอย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถที่จะไปถ่าย ออกไปถ่ายที่อื่นนะครับ
เฮ้ย
เสียงก็ไพเราะนะครับเชือกนี้ เขาว่าดีเสียงดังมากนะครับเป็นช้างที่ฉลาด ฟางเขาขึ้นอีกแล้ว โอ้ดูนะเขาสวยมาก ก่อนเอาดีก็
เอาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ดีค่ะ
ไปก่อนครับ ก่อนดี เดี๋ยว โอ้ยครับมา
รองเท้าตกอีก
คน
เห็นไหมเก็บ
พักก่อนดีเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับครับนี่พี่กรณ์นะครับ
สวยครับสวยครับ
ผู้ดูแลพลายน้อยนะครับผม ก็จะไปใส่แย่งแล้วนะครับผม
คนซ้ายขายครับ
<laughs> พลายน้อยนะครับช้างที่มีความสง่างามสวยนะผิวพรรณสวยมากนะครับเชือกนี้ งาก็สวยนะครับ นี่นะครับ ก็พลายน้อยก็จะมาใส่แหย่งนะครับวันนี้ เราก็ยังไม่ตามไปแล้วนะครับผม พลายน้อยจะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผม นี่เป็นบ้านของควานนะครับผู้ดูแล นะครับผม ตอนนี้จะเป็น ที่อยู่ของควานแล้วก็ช้างครับที่นี่นะครับผมก็ธรรมชาติอยู่นะครับ ก็ยังไม่แห้งไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะครับผมอากาศยังดีอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นลำธารนะครับผมที่ช้างอาบน้ำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ